สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ ตลาดผู้ตลาดสหรัฐก็ปิดทำการนะคะ ทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำนะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ เคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ คืนนี้ตลาดสหรัฐปิดทำการเนื่องในวัน Memorial Day นะคะ แล้วก็ ทางวันนี้มีข่าวนะคะ รองประธาน บี โอ เจ กล่าวว่าอัตราเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็จะปรับนโยบายการเงินถ้าหากว่าอัตราเงินเงินเฟ้อเนี่ยสูงกว่าระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเงินหยวนอ่อนค่าลงนะคะ หลังจากจีนกำหนดค่ากลางต่ำสุดในรอบ แปด เดือนนะคะ วันนี้นักลงทุนก็รอฟังคำปราศัยของประธาน อี ซี บี นะคะ ส่วนเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังแข็งค่านะคะ ก็คือทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ ข่าวอื่นๆในคืนนี้ก็จะไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกาศนะคะ ส่วน ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณกรอบล่างของสามเหลี่ยมนะคะ ก็ แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ เราก็มองว่าบริเวณนี้ก็เป็นโซนแนวรับนะคะ ถ้าหากว่าหลุดลงมาเนี่ย นักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ส่วนนักลงทุนระยะสั้นนะคะ ก็เห็นว่าน่าจะ trading long นะคะ เพราะว่าอยู่ที่บริเวณกรอบล่างของสามเหลี่ยม ก็หวังที่จะดีดกลับขึ้นไปที่กรอบบนของสามเหลี่ยมนะคะ วันนี้มีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้า แล้วก็ให้นักลงทุนระยะสั้นเนี่ย trading long นะคะ แต่มีจุด stop loss ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ